สวัสดีค่ะ ติธนกิจเขานอนบ้านไหนอะ
นี่นะครับ
บ้านหลังนี้เหรอครับหนูขออนุญาตเข้าไปบ้านหน่อยได้ไหมคะ นะคะล่าสุดคุยเมื่อไหร่
ที่วันสุดท้ายก็ที่มันโทรมาไล่สดมาเลยครับ
ไลฟ์สดมา ว่า
ที่เขายิงกันตุ้มตุ้มตุ้มมันเสียไปแล้วผมก็ยังไม่เชื่อเลยครับเขาก็ตาย
แหละ
รูปกันนะครับเนี่ย
ที่ทำงาน
นี่ครับ
นี่ ตอน
ผม
พอได้
ก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
ยังไม่เชื่อว่าน้องจะเสีย
ครับ ที่เขาจะไป
ที่ประจำที่เขาเคยนอนเนี่ยนะ
ครับเนี่ย กระเป๋าเขาเนี่ย
ใบนี้เขาเคยใช้อ่ะ
ครับ น้องคนเล็กสุดเลยครับคนที่ไปทำงานเนี่ย
แล้วอย่างนี้พี่
ไปพาน้องเขากลับมาหน่อยนะครับ
อือฮึจะมายังไงก็
หรือว่า ไม่เป็นก็ตายก็ยังดีครับ
คิดถึงแค่ไหนเนี่ย
ก็ตั้ง4 ปีแล้วเนาะไม่เห็นหน้าเลยนะ